เนออนกับเทตันกับมนตราต้องสาป บทที่ 5 สภาเมือง แสงแดดยามบ่ายในหน้าร้อนร้อนแดงสมชื่อจนทำให้เทตันต้องเดินไปปาดเหงื่อไประหว่างทางที่จะมุ่งหน้าไปยังสภาเมืองหลังจากสอบถามจนรู้ตำแหน่งที่ตั้งอย่างแน่นอนแล้วตอนที่ออกมาจากโรงแรม นายไม่ร้อนบ้างหรือไงเนออนฉันนี่อยากจะแก้ผ้าเดินไปให้รู้แล้วรู้รอดเทตันบ่นอุบเมื่อหันไปเห็นเนออนที่เดินตามมาข้างหลังด้วยท่าทีไม่ทุกข์ร้อนกับอุณหภูมิของอากาศที่ร้อนจนน่าหงุดหงิด ก็ร้อนเหมือนกับนายนั่นแหละ ยิ่งไปใส่ใจกับมันมากก็จะยิ่งร้อน แล้วยังไงไม่ใส่ใจแล้วจะหายร้อนหรือไง เปล่าก็ยังร้อนเหมือนเดิมเนออนหยักไหล่หลังจากเห็นหน้าของเทตันที่ดูเหมือนระเบิดเวลาเดินได้เพราะอากาศที่ร้อนจัดแต่มันก็ไม่ได้ทำให้หงุดหงิดอย่างที่นายเป็นตอนนี้ หลังจากไปถึงสภาเมืองนั่นแล้ว ฉันจะรีบกลับไปนอนแช่น้ำให้สบายใจเลยนายคอยดู ก็แล้วแต่นายฉันขอบายละกัน ทำไมล่ะ นายรังเกียจฉันหรือไงหรือว่านายอายเทตันท้วงของนายกับของฉันมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละหน้าเป็นผู้ชายเหมือนกันแถมเป็นฝาแฝดกันอีกต่างหาก ไม่ได้รังเกียจแต่ฉันไม่เคยแช่น้ำร่วมกับใครมาก่อนและฉันก็ไม่ชอบด้วย พูดอย่างกับว่าเป็นคนหลงหนึ่งตัวไม่อยากให้ใครเห็นเรือนร่างอย่างนั้นแหละชิเทตันบอกอย่างงอนๆเหมือนมีวิญญาณผู้หญิงมาเข้าสิงถ้าไม่เคยก็เคยซะสิฉันยอมลงทุนแช่น้ำเป็นเพื่อนไม่ดีหรือไง นายอย่ามามั่ว ฉันบอกว่าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเนออนบอกอย่างรำคาญพร้อมกับเดินหนี ทำไมเทตันถามเสียงแข็งหรือว่านายเป็นกลากเกลื่อนในที่ลับ เปล่า งั้นก็พวกแผลเป็นจากการฝึกเป็นนักฆ่ารอยบากกลางหลังยาวเท่าแขนอะไรทำนองนั้นใช่ไหมล่ะ เปล่า หรือพวกตระกูลนักฆ่ามันฝึกนายว่าไม่ให้อาบน้ำร่วมกับใครเดี๋ยวศัตรูเห็นง่ามตูดแล้วจะเป็นเรื่องเทตันเริ่มกวนประสาทเนออนหลังจากที่ได้คำตอบเป็นคำว่าเปล่ามา2 ครั้งติด เปล่า เราเป็นฝาแฝดเป็นพี่น้องกันนะเนออน นายจะมาปิดบังเรื่องแค่นี้กับฉันทำไมเทตันตะโกนตามหลังขณะที่วิ่งตามเนออนมาติดๆพลางคิดว่าคนอะไรเดินเร็วเป็นบ้านี่สาบานว่ามันเดินนะไม่ใช่วิ่งหรือนายไม่ไว้ใจและเชื่อใจฉันแล้ว เปล่าเนออนหันมาปฏิเสธเสียงแข็งก่อนถอนใจเสียงดังจะแช่น้ำก็แช่ฉันไม่อยากที่จะขัดนายแล้ว ก็แค่นั้นแหละเทตันอมยิ้มก่อนจะเหลือบไปเห็นอาคารไม้2 ชั้นที่ดูโอ่อ่าใหญ่โตตรงหน้านั่นสภาเมืองใช่ไหมทำไมมีคนเต็มไปหมด คงจะมาแย่งสิทธิ์อีกครึ่ง นี่มันบ้าชัดๆมีคนรู้เรื่องนี้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนออน ไม่รู้สิลองเดินเข้าไปสำรวจก่อนดีกว่าเนออนบอกก่อนที่จะเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ต้อนรับที่มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะเธอถามคล่องปออย่างกับเครื่องตอบรับทั้งที่ยังไม่เงยหน้าขึ้นมาดูเนออน สิทธิ์เข้าร่วมพิธีเข้าป่าล่าวิญญาณครับเนออนบอกขณะกวาดสายตามองดูผู้คนที่อยู่ในที่นี้โดยรอบเห็นเขาบอกว่าต้องเอาผ้าพันคอหรือกำไลของคนเมืองนี้ไปมอบให้กับประธานสภาเมือง คือว่ายังไงนะคะหญิงสาวหยุดมือจากงานตรงหน้าพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองแต่ก็ต้องสะดุ้งพร้อมกับรู้สึกเสียวสันหลังวาบอย่างบอกไม่ถูกเมื่อสบตาเข้ากับเนออนที่จ้องมองเธออยู่แล้วอย่างจังก่อนที่จะคิดในใจว่าตาดุน่ากลัวชะมัดนี่แค่ตาหน้าเนี่ยถ้าเปิดผ้าคลุมหน้าออกมามีหวังหัวใจวายตายกันพอดี ฉันไม่เคยจะได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะหญิงสาวบอกหลังจากหายตกใจก่อนส่ายหน้าอย่างเอื่อมๆทำไมถึงมีแต่คนมาคอยถามเรื่องนี้กันอยู่ได้ นั้นผมจะไปพบประธานสภาเมืองได้ที่ไหนครับเนออนเริ่มเปิดบทเจรจาหลังจากมองตาของหญิงสาวก็บอกได้ว่าเธอไม่ได้โกหกเธอไม่รู้เรื่องจริงๆเสียใจด้วยนะคะคุณคงไม่ได้เข้าพบแล้วล่ะค่ะเพราะท่านลาพักร้อนยังไม่มีกำหนดกลับที่แน่นอนค่ะ ประมาณการได้ไหมครับว่ากี่วัน อย่างมากก็3 อาทิตย์อย่างน้อยก็3 วันค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วครับที่ท่านไปพักร้อน เข้าวันที่3พอดีค่ะ นั้นคนพวกนี้คงจะมารอพบท่านแบบเดียวกับผมสินะครับเนออนพูดพลางหันไปสังเกตเทตันที่ยืนคุยกับเด็กหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเขาอย่างออกรสออกชาติ ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะ ส่วนมากที่มีจุดประสงค์พบประธานสภาเมืองแบบเดียวกับคุณจะเป็นเด็กหนุ่มสาวรุ่นรุ่นคุณเท่านั้น ส่วนที่เหลือมาติดต่อธุระส่วนตัวด้านเอกสารด่วนที่ต้องรอประธานสภาเมืองลงนามกันทั้งนั้นหญิงสาวแย้งถ้าคุณจะติดต่อจริงก็ต้องลงชื่อจองคิวเอาไว้ก่อนนะคะ นั้นผมจองคิวเอาไว้ก็ได้แต่ถ้าหากผมไม่รอที่นี่ผมจะรู้ได้ยังไงว่าประธานสภาเมืองมาถึงแล้วผมไม่อยากเสียเวลารอที่นี่สักเท่าไหร่ผมอยากกลับไปนอนรอที่โรงแรมมากกว่า งั้นถ้าท่านประธานสภาเมืองมาถึงแล้วดิฉันจะติดต่อไปที่โรงแรมของคุณให้เองค่ะหญิงสาวบอกขณะที่ยื่นกระดาษใบหนึ่งให้กับเนออนเพียงเขียนชื่อคุณกับโรงแรมที่พักทิ้งไว้ค่ะ ครับเนออนตอบรับพร้อมกับรับกระดาษมาเขียนเทตันและเนออนโรงแรมไฮปรินห้อง504ก่อนที่จะยื่นกระดาษคืนให้กับหญิงสาว คุณได้รับคิวแรกนะคะ ถ้าท่านประธานสภาเมืองมาถึงดิฉันจะติดต่อไปทันที คนตั้งเยอะทำไมผมได้คิวแรกล่ะครับเนออนรู้สึกตังหงิดใจยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก ก็เพราะคนอื่นไม่มีใครเดินเข้ามาจองคิวเลยนี่ค่ะ ทุกคนต่างนั่งรอที่นี่กันหมดหญิงสาวอธิบายมีแปลกก็แต่คุณนี่แหละค่ะที่ไม่คิดจะนั่งรอที่นี่ คงอยากจะเข้าพบประธานสภาเมืองเพื่อให้ได้สิทธิ์จนตัวสั่นเนออนคิดก่อนที่หันไปขอบคุณหญิงสาวแล้วเดินกลับออกไปหาเนออนที่เจ้ากับคนที่เขาเห็นเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างเนออนพี่สาวคนสวยเขาบอกว่าอะไรมั่ง ประธานสภาเมืองไปพักร้อนคาดว่าจะกลับมาวันนี้หรือไม่ก็ภายใน3 อาทิตย์นี้เพราะไม่มีกำหนดกลับที่แน่นอนแต่ฉันจองคิวเข้าพบเอาไว้แล้วและได้คิวแรกตอนนี้กลับไปรอที่โรงแรมก่อนดีกว่า แล้วพวกเราจะไม่นั่งรอเหมือนพวกเขาเหรอเทตันแย้งคนส่วนมากเกือบจะทั้งหมดก็นั่งรอกันอยู่ที่นี่นะ อย่าเลยเสียเวลาเปล่ากลับไปนอนเอาแรงก่อนดีกว่าอย่ามามัวทรมานตัวเองท่ามกลางความร้อนระอุอย่างนี้เลยจะดีกว่า ทำไมล่ะเนออน นายอยากตัดกำลังตัวเองก็ตามใจทั้งกำลังใจและกำลังกายที่จะร่อยรอลงไปทุกวันๆจากการเฝ้ารอเหมือนหมาเฝ้าบ้านไม่มีผิด งั้นรีบกลับโรงแรมกันเลยเทตันเอออย่างเห็นด้วยก่อนวิ่งนำหน้ากลับโรงแรมอ่างน้ำจ่ารอก่อนนะเดี๋ยวจะกลับไปแช่ให้ตัวเปื่อยกันไปข้างเลย ให้มันได้อย่างนี้สิในหัวมันมีแต่เรื่องอย่างนั้นสินะเนออนบ่นอุบหลังจากที่วิ่งตามเทตันกลับโรงแรม เมื่อมาถึงโรงแรมเทตันก็ขอตัวแยกออกไปแช่น้ำทันทีก่อนที่หันมากำชับเนออนให้รีบตามไปเนออนพยักหน้ารับแบบส่งๆก่อนที่จะล้มตัวลงนอน ทำไมมาช้าจังเนออนเทตันทักขึ้นมาทันทีหลังจากที่เนออนก้าวเข้ามาในห้องอาบน้ำมัวแต่นอนทำใจอยู่ละสิท่า ฉันบอกแล้วไม่ต้องอายมารีบถอดเสื้อคลุมแล้วลงมาสักที รู้แล้วหน้าไม่ต้องมาเร่งเนนรับคำพร้อมกับถอดเสื้อคลุมอกโชว์แผ่นหลังที่มีรอยสักเป็นรูปมังกรดำทองมือตัวใหญ่กลางแผ่นหลังให้ประจักษ์แก่สายตาของเทตันที่จ้องมองอยู่ จะให้แช่ด้วยก็ทำตัวรีบๆหน่อยนั่งแผ่เต็มอ่างอย่างนี้ใครจะลงไปได้เนออนบอกพร้อมกับลงแช่น้ำที่มีอุณหภูมิเย็นกำลังดีแช่น้ำตอนร้อนๆนี่ก็เป็นอะไรที่แสนจะพิเศษไปอีกแบบ ที่แท้นายก็อายเรื่องรอยสัก ฉันก็มีรอยสักเหมือนกับนายไม่เห็นยักษ์กะอายเทตันลอยหน้าลอยตาพูดก่อนที่จะหันหลังโชว์รอยสักรูปมังกรแบบเดียวกันแต่ไม่ได้ลงสีมีแต่เส้นวาดให้กับเนออนดูเป็นขวัญตา ของนายมังกรดำส่วนของฉันมังกรขาว นายได้รอยสักนี้มาได้ยังไงเทตัน ตอนแรกก็ไม่มีหรอกมันเพิ่งโผล่มาให้เห็นตอนที่ฉันอายุ10 ขวบคนในหมู่บ้านนี่แตกตื่นกันยกใหญ่หาว่าฉันเป็นผีเป็นปีศาจบ้างล่ะเทตันเล่าให้ฟังอย่างอารมณ์ดีแล้วของนายล่ะ เหมือนกับนายนั่นแหละ แล้วพวกตระกูลนักฆ่าของนายไม่แตกตื่นกันหรือไงที่อยู่ๆก็มีมังกรดำมาโผล่ที่หลังนาย ไม่หรอกไม่มีใครเคยเห็นรอยสักนี้ นายไม่แก้ผ้าต่อหน้าใครแถมหวงเนื้อหวงตัวแบบสาวน้อยว่างั้นเทตันยียวนเข้าให้เพราะไม่รู้ว่าเนออนจะหวงเนื้อหวงตัวอะไรนักหนาแล้วเวลาที่นายถอดเสื้อฝึกวิชาล่ะ ยังไงพวกเขาก็ต้องเห็นอยู่ดีแหละ ฉันไม่เคยถอดเสื้อฝึกวิชาอย่างที่นายพูดสักครั้ง ทำไมล่ะ เมืองที่ฉันอยู่มีแค่ฤดูหนาวอย่างเดียวเท่านั้น หนาวติดลบน่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วใครจะบ้าถอดเสื้อฝึกวิชาอย่างที่นายบอกกันละ เนออนแก้ต่าง แล้วไปเทตันทำเป็นมองผ่านหลังจากรู้ถึงคำตอบของเนออน ถ้าเราไม่ไปรออย่างคนอื่นๆเราจะแน่ใจได้ไงว่าพี่สาวที่เคาน์เตอร์จะไม่ลืมติดต่อต่อเราเทตันโพล่งขึ้นหลังจากที่แช่น้ำมาพักใหญ่หรือว่าเราจะกลับไปรอดี ไม่ต้องรอถึงกลับเข้าไปเราก็ไม่รู้จักหน้าตาของประธานสภาเมืองนั่นอยู่ดีต่อให้เขามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพวกเรา เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาเป็นใครรอให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อมาเองน่าดีอยู่แล้ว เขาทำงานที่นั่นเขาก็ต้องรู้จักหน้าค่าตาท่านประธานสภาอยู่หรอก ก็จริงอย่างที่นายพูดไม่นั้นเราคงตามหาอย่างเป็นปักไม่มีเป้าหมาย เสียเวลาฟรี หลังจากที่เขาทั้งสองคนแช่น้ำเสร็จก็เข้านอนทันทีแต่หลังจากที่เขาทั้งสองหลับไปได้ไม่นานก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึกพร้อมๆกันเนออนหันไปสบตากับเทตันในความมืดพลางชี้ไปที่ประตูแล้วส่งสัญญาณบอกเทตันให้ไปเปิดประตูก่อนที่เขาจะเดินแฝงเข้าไปในความมืดของห้องเพียงแวบเดียวเนออนก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาเทตันอย่างเงียบเชียบไร้เสียงไร้ร่องรอยประหนึ่งว่าไม่เคยมีเนออนอยู่ในห้องนี้มาก่อน ก๊อกก๊อกก๊อก ครับบบบบรอสักครู่นะฮะเทตันเอ่ยรับก่อนที่จะเดินไปเปิดประตูอย่างระแวดระวังขณะที่ฉวยเอาผ้าคลุมหน้าที่หัวเตียงมาปิดบังใบหน้า อ้าวพี่สาวที่ทำงานอยู่ที่สภาเมืองนี่เอง เทตันรู้สึกแปลกใจนิดๆที่เธอเข้ามาพบพวกเขายามดึกจนต้องออกตัวถามตรงประเด็นหวัดดีฮะมีธุระอะไรกับพวกผมหรือเปล่าฮะ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะยืนคุยตรงนี้คงไม่สะดวก เชิญฮะทันทีที่เทตันกล่าวเชิญเธอก็รีบแทรกตัวเข้ามาในห้องทันทีด้วยความเร็วมากจนเทตันต้องตกใจอีกทั้งยังไม่ทันที่เทตันจะได้ออกปากห้ามว่าอย่าเพิ่งเปิดไฟเธอก็เปิดไฟซะเรียบร้อย นายไม่ใช่คนที่ไปติดต่อเธอพูดพร้อมกับขมวดคิ้วอย่างสงสัยอีกทั้งก็เปลี่ยนโทนเสียงที่ใช้พูดเป็นอีกแบบหนึ่งทันทีจนทำให้เทตันอดคิดไม่ได้ว่าพี่สาวนี่แอ๊บแบ๊วนี่หว่าน้ำเสียงและการพูดจาคนละแบบตานายก็ไม่ดุเหมือนกับคนตอนกลางวันสีตาก็ไม่เหมือน พี่สาวนี่ช่างสังเกตนะฮะเทตันบอกก่อนที่จะเชื้อเชิญให้เธอนั่งที่เก้าอี้รับแขกที่อยู่มุมห้องไม่เคยมีใครทักแบบพี่สาวมาก่อนเลยนะฮะ ส่วนมากจะแยกไม่ออกถ้าไม่สังเกตดีๆ แล้วอีกคนหลับไปไหนเธอถามหลังจากกวาดตาไปรอบห้องแล้วไม่พบเนออน คงจะไปเข้าห้องน้ำนะฮะเทตันรีบแก้ตัวทันควัน แน่ใจหรือว่าไปเข้าห้องน้ำไม่ได้อยู่ที่ระเบียงหน้าห้องเธอถามอย่างรู้ทันเมื่อเห็นเงาของเนออนที่ฉายชัดบนผ้าม่านตรงหน้าโกหกไม่เนียนเลยนะเจ้าหนู พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละแอ๊บแบ๊วเทตันตอบกลับอย่างหงุดหงิดเมื่อคนตรงหน้ารู้ทันเขาบุคลิกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหน้าห้องกับในห้องต่างกันลิบลับ ช่างสังเกตเหมือนกันนี่ ตกลงพี่สาวมีธุระอะไรก็ว่ามาเลยดีกว่าฮะเทตันรีบตีตรงเข้าประเด็นเพราะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าหญิงสาวตรงหน้าต้องไม่ได้เป็นแค่เจ้าหน้าที่ธรรมดาธรรมดาอย่างที่เขาคิดเอาไว้ตอนแรก แล้วนายน่าจะยืนอยู่ตรงระเบียงอีกนานไหมเข้ามาข้างในได้แล้วหญิงสาวหันไปเรียกเนออนที่ไม่เข้ามาสักทีแค่ผ้าคลุมหน้าผืนเดียวมันไม่สามารถปิดบังความลับของนายได้หรอก คุณรู้อะไรกันแน่เนออนเริ่มรู้สึกได้ลางๆว่าหญิงสาวตรงหน้าต้องรู้ความลับอะไรบางอย่างของพวกเขาทั้งสองคนอยู่แน่ๆ เอาละฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะเจ้าหนูมือใหม่หญิงสาวเริ่มบรรยายขณะที่ยกมือขึ้นมาดีดนิ้วเบาๆดังปอกผ้าคลุมหน้าของเนออนกับเทตันก็หายวับไปกับตาอย่างเล่นกลฉันชื่อเอวาเฮนเดลเป็นประธานสภาเมืองของที่นี่ ไม่จริงนะพี่สาวอย่ามาอำให้พวกผมหัวเราะหน่อยเลยฮะพี่เพิ่งอายุเท่าไหร่กันเชียวที่ผมคิดไว้มันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ฮะเทตันแย้งด้วยน้ำเสียงตื่นๆพลางคิดว่าจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อพี่สาวตรงหน้าอายุเพิ่งจะ20ต้นๆเท่านั้นประธานสภาเมืองที่เขาวาดฝันไว้น่าจะเป็นชายแก่งำเหงือกมากด้วยประสบการณ์ชีวิต ทำไมมีกฎบัญญัติข้อไหนไม่ทราบที่บอกว่าต้องแก่งำเหงือกถึงจะดำรงตำแหน่งนี้ได้ แล้วที่ฉันเป็นผู้หญิงมันแล้วไงให้เจ้าหนูหญิงสาวถามด้วยน้ำเสียงขึ้นจมูกบ่งบอกถึงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เปล่าฮะพี่สาวเทตันตอบกลับด้วยสีหน้าแย่ๆแบบว่าไม่อยากจะเข้าไปแหยมด้วย แถมเล่นมายากลเป็นอีกต่างหากเนื้อเนออนเทตันหันไปขอความคิดเห็นจากเนออนที่เดินมานั่งบนเตียงข้างๆเสกผ้าคลุมหน้าให้หายไปได้ด้วย เจ้าหนูนี่ช่างไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรจริงๆเลยหญิงสาวชี้ปากอย่างดูถูกฉันจะบอกอะไรให้มันไม่ใช่มายากลแต่เป็นพลังที่แฝงเร้นในร่างกายต่างหากเล่า พลังแฝงเร้นงั้นเหรอเทตันพูดตามอย่างคนละเมอแล้วมันเป็นพลังแบบไหนกันเหรอพี่สาวเวทมนต์หรือเปล่าฮะ ความลับย่าบอกไม่ได้หญิงสาวปฏิเสธเสียงแข็งขณะลอบมองเนออนที่ไม่ยอมพูดอะไรสักอย่างทีนี้นายทั้งสองคนก็รู้แล้วว่าฉันเป็นใคร จากนี้ไปให้เรียกฉันว่ารุ่นพี่เอวา ทำไมไม่ให้เรียกว่าท่านประธานหรือพี่เอวาล่ะฮะเทตันสงสัยทำอย่างกับว่าพวกผมจะไปเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องถามมากอีกไม่นานเดี๋ยวพวกนายก็จะรู้เองที่ฉันมาวันนี้ก็แค่จะเอาสิทธิ์เข้าร่วมพิธีที่พอวกนายต้องการมาให้เท่านั้นเอวาบอกก่อนที่จะหยิบกาดสีทองสองใบที่ว่างเปล่าไม่มีร่องรอยการขีดเขียนใดๆทั้งสิ้นให้เนออนอย่าทำหายละกาดนี้เป็นบัตรผ่านเข้างานพิธี ฮะเทตันรับคำก่อนที่จะรับกาดสีทองจากเนออนมาพิจารณาสีทองอยากจะทำมาจากทองคำน่าจะขายได้หลายตังค์อยู่นะฮะ ก็ทองคำจริงๆนะสิ นายจะขายก็ได้นะถ้าอยากที่จะได้เงินมากกว่าเข้าร่วมพิธี ห้ารุ่นพี่เอวาล้มผมเล่นใช่ไหมฮะ ไม่ได้ล้อเล่น เรื่องจริงยากหญิงสาวบอกก่อนที่จะยื่นแผนที่และขวดแก้วที่บรรจุของเหลวสีม่วงให้กับเนออนและเทตันพิธีจะถูกจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยงคืนสถานที่ดูตามแผนที่ที่ให้ไป ถ้าไปไม่ทันเที่ยงคืนก็หมดสิทธิ์เข้าร่วมพิธี งั้นถ้าเกิดผมจะไปรอตั้งแต่6 โมงเช้าได้ไหมฮะ นั่นก็แล้วแต่ความสามารถของนาย นายจะออกเดินทางตอนนี้เลยก็ได้เจ้าหนูเพราะสถานที่ที่ใช้จัดพิธีใช่จะหาเจอง่ายๆแม้จะมีแผนที่อยู่ในมือก็ตามทีหญิงสาวบอกพลางหยักไหล่อย่างไม่ยี่หระ หมายความว่าจะไปถึงสถานที่จัดพิธีเวลาไหนก็ได้แต่ต้องเข้าร่วมงานให้ทันเที่ยงคืนใช่ไหมล่ะฮะ ใช่ นั้นป่านนี้คงจะมีคนร้ายอยู่ที่สถานที่จัดพิธีแล้วสิฮะเพราะคงมีคนได้สิทธิ์เข้าร่วมไปก่อนหน้านี้ไปแล้ว นายชื่ออะไรเจ้าหนูอยู่ๆหญิงสาวก็ถามขึ้นอย่างนึกเอ็นดูเด็กหนุ่มตรงหน้าที่ดูไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลย เทตันฮะ ส่วนอีกคนชื่อเนออนฮะ ฝาแฝดต่างขั้วสินะหญิงสาวเปยเมื่อพิจารณาเด็กหนุ่มสองคนตรงหน้าที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะแต่กลับให้ความรู้สึกต่างกันสิ้นเชิงคนหนึ่งร้อนแรงดั่งดวงอาทิตย์ในฤดูร้อน ส่วนอีกคนอึมครึมดั่งก้อนเมฆที่กำลังจะก่อตัวเป็นพายุในฤดูหนาวนี่เทตันตัวจ้อยฉันจะบอกอะไรดีๆให้พวกนายสองคนได้สิทธิ์ลำดับที่49และ50ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายสำหรับเข้าร่วมพิธี เรียกว่ามาทันเวลาอย่างเฉียดฉิวเลยแหละเพราะพิธีนี้รับสมัครผู้เข้าร่วมตั้งแต่เดือนที่แล้ว และที่สำคัญหมดเขตวันนี้คู่แข่งของพวกนายน่าเป็นระดับเทพหรือไม่ระดับตำนานกันทั้งนั้นส่วนมากก็เข้าไปรอที่สถานที่จัดพิธีกันเรียบร้อยหมดแล้วขาดก็แต่นายสองคนว่าจะตกลงเดินทางเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมพิธีก็เท่านั้น ทุกคนที่ได้เข้าร่วมพิธีรอคำตอบจากพวกเราอยู่สินะ ถ้าตอบว่าไม่พวกเขาก็จะไม่รอและเริ่มพิธีกันเลยงั้นสิเนออนพูดขึ้นบ้างหลังจากเงียบมานาน แล้วขวดแก้วนี้ใช้ทำอะไร ยาพิษนะถ้าระหว่างเดินทางไปเข้าร่วมพิธีแล้วเจออันตรายร้ายแรงจนรู้สึกรับมือไม่ไหวจะกินเข้าไปก็ได้นะจะได้ตายแบบสบายๆไม่ทรมานจากไปอย่างสงบอะไรทำนองนั้นหญิงสาวยิ้มเยาะอ้อลืมบอกไปว่า ถ้ากางแผนที่ออกมาแล้วจะเป็นการยืนยันว่าจะเดินทางเข้าร่วมพิธีซึ่งเข้าแล้วออกไม่ได้นัยทางเดียวที่จะออกมาได้ก็คือเป็นศพออกมา ใครมันจะไปอยากได้ยาพิษนี่กันเทตันตะโกนออกมาอย่างโมโหคนอย่างเขาน่าเหลือจะขี้ขลาดกลัวตายจนต้องพึ่งยาพิษบ้าๆนั่นแต่ก่อนที่เขาจะได้เขวี้ยงมันทิ้งเนออนก็มาดึงยาพิษออกจากมือเขา สงบสติอารมณ์หน่อยเทตันเนออนบอกขณะกดเทตันให้นั่งลงเหมือนเดิมพลางคิดว่ายานี่บ้าแท้ๆที่ไปปั่นอารมณ์หมอนั่นให้โกรธจนตัวโยน เป็นนั้นว่าพวกผมตกลงเนออนพูดพร้อมกับกางแผนที่ออกมา งั้นฉันก็หมดธุระแค่นี้นะยะหญิงสาวตัดบทก่อนที่จะลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ประตูหวังว่าจะได้เจอนายสองคนที่พิธีคงไม่ถูกฆ่าตายไปซะก่อนนะเจ้าหนูนักฆ่าและเจ้าหนูผู้สืบทอด รุ่นพี่เอวารู้หรอฮะเทตันถามหน้าตาตื่น รู้สิไปก่อนละบายหญิงสาวตอบก่อนจะเผยปากพูดบางคำที่ไร้เสียงออกมาโดยหันหน้าไปทางเนออน รุ่นพี่เอวาเขาบอกนายว่าอะไรหรอเนออน กำลังหลบหนีเนออนตอบเธอรู้เรื่องพวกเราแล้วแปลว่างานนี้คงจะไม่ธรรมดาซะแล้วล่ะคนที่จัดพิธีนี้ขึ้นมาได้คงมีเส้นสายอยู่เพียบไม่นั้นจะรู้ประวัติของผู้เข้าร่วมพิธีอย่างเราขนาดนี้ได้ยังไงกันทั้งที่เราสองคนก็ปิดบังทุกอย่างไว้เป็นความลับรวมทั้งใบหน้าด้วย แต่ตอนนี้ใบหน้าเราสองคนคงไม่เป็นความลับแล้วนั่นเนออนรุ่นพี่เอวาเธอเห็นหมดแล้วเทตันแย้ง ก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องปิดบังใบหน้าต่อไปอยู่ดียิ่งคนเห็นน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีต่อตัวพวกเราเองเนออนบอกก่อนที่จะปิดไฟและล้มตัวลงนอนวันนี้นอนเอาแรงก่อนอย่าเพิ่งบ้าจี้ออกเดินทางตามที่รุ่นพี่นั่นบอกเลย ถ้าหากมาดีฉันก็จะปล่อยไปก่อนแต่ถ้าเธอเผยความลับให้กับคนที่กำลังตามล่าพวกเรารู้ ฉันจะลงมือฆ่าเธอทันที แล้วนายว่าจะมีใครรู้ความลับนี้อีกไหมเทตันถามขณะล้มตัวลงนอนถ้ามีคนรู้ความลับของพวกเราอีกสัก10 คนนายไม่ต้องตามฆ่าหมดเลยหรือไง ยิ่งฆ่าเรื่องก็ยิ่งแดงความลับไม่มีในโลกหรอกนะเนออน แต่ถ้าความลับนั้นทำให้พวกเราอยู่รอดปลอดภัยฉันจะทำมันอย่างไม่ลังเลเนออนตอบกลับเสียงเหี้ยม เอาหน้าเลิกคิดดีกว่าเนออนเหตุยังไม่เกิดอย่าเพิ่งไปนึกถึงมันเลยเทตันเอ่ยก่อนที่จะเปลี่ยนเรื่องพูดทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าเนออนเป็นนักฆ่ายังไงก็ต้องคิดและทำแบบนักฆ่าอยู่วันยังค่ำเพราะถูกเลี้ยงดูมาอย่างนั้นจะเปลี่ยนเนออนให้เป็นคนธรรมดาอย่างเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนไม่ได้ซะทีเดียวที่บอกได้ในตอนนี้ก็คือเนออนต้องการเวลาและกำลังใจในการเปลี่ยนแปลงเป็นแรงผลักดันก็เท่านั้นแล้วตกลง นายกับฉันใครจะเป็นพี่ใครจะเป็นน้องถึงจะเกิดมาด้วยกันแต่ออกจากท้องแม่ไม่พร้อมกันสักหน่อย ฉันไม่รู้วันเกิดและเวลาเกิดของตัวเอง แล้วจะไปรู้ได้หรือไงว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนินแย้งเอางี้ฉันให้นายเลือกแล้วกันว่าอยากเป็นพี่หรืออยากเป็นน้อง ฉันจะเป็นพี่นายเทตันตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง เอางั้นก็ได้ฝันดีพี่ชายเนออนตัดบทก่อนผล็อยหลับไป